อึมครึมค่ะ ไม่ค่อยมีแดดเลยวันนี้ค่อนข้างจะหนาวนิดนึงนะ ข้างนอกก็ลมด้วย The cat ตอนนี้เราก็มาถึงที่เมืองคิวการ์เด้นเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เราขับรถมาถึงที่นี่ได้ประมาณสัก 20 กว่านาทีแล้วนะ แต่ว่าหาที่จอดรถไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันเสาร์นะคะ แล้วเกมก็แข่งเร็วด้วย ตอนนี้เราก็มาซื้อของกินนะคะทุกคน เข้าไปกินในสนามนะ ที่นี่เขาให้เราเอาของกินเอาเครื่องดื่มเข้าไปได้นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มาแวะที่ Starbucks ก่อนนะคะทุกคน Starbucks Coffee นะ กาแฟเย็นอากาศหนาวๆดื่มกาแฟเย็น อร่อยนะทุกคน หวาน ทุกคนตอนนี้ IVAN TONY ก็ไม่ได้เล่นให้กับเบรนท์ฟอร์ดแล้วนะคะ IVAN TONY เขาย้ายไปอยู่ที่ไหนซาอุดิอาระเบียใช่ไหม IVAN TONY move to Saudi
Saudi Arabia.
ก็เบรนท์ฟอร์ดก็ขายนะคะได้ไป 40 กว่าล้านปอนด์นะคะทุกคนในราคา 40 กว่าล้านปอนด์แต่ IVAN TONY เขาก็ได้เยอะนะคะทุกคนย้ายไปอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียนะคะ ได้อาทิตย์หนึ่งก็ how much he get pay for one week is 32,000.
300.
300.
20,000.
320,000 โอ้โห ทุกคนเยอะมาก ต่ออาทิตย์นะคะ ถ้าเดือนหนึ่งก็เป็นล้านน่ะ แล้วตอนนี้เบรนท์ฟอร์ดก็เซ็นสัญญานะคะทุกคนกับนักเตะ ใครอ่ะเบรนท์ฟอร์ด sign new player นะคะทุกคน What his name, the new player for Brentford they sign? I saw this morning. What's his name, the new player we signed for?
What, Jaden?
Yeah, Jaden. Yeah, I saw it this morning on a website. Brentford ก็เซ็นสัญญานักเตะ มาใหม่หนึ่งคนนะคะ แล้วก็ขาย IVAN TONY ออกไปนะคะ ทุกคนก็มีเป็นเรื่องปกติของฟุตบอลนะคะ ทุกคนก็มีการซื้อขายขายไปซื้อมานะคะ ทุกคนกับนักเตะนะคะ IVAN TONY ไปอยู่ซาอุดิอาระเบียนะคะทุกคนเขาได้ ค่าตัวสูงมากแต่ เขากลับมาอยู่ที่นี่ถ้าเขาจะกลับมาอยู่ที่อังกฤษหลังหมดสัญญานะคะคือเขาต้องจ่ายแบบจ่าย tax เสียภาษีแบบบานเลยนะทุกคน ยกเว้นเขาจะไปอยู่ที่ประเทศอื่นนะคะเพราะว่าที่ซาอุดิอาระเบียไม่ต้องเสียภาษีอะไรเลยนะคะ แต่ที่เนี่ยค่าภาษีที่อังกฤษเนี่ยภาษีแพงมากๆตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่ร้านกาแฟนะ Starbucks นะทุกคนนะ เรามาถึงประมาณบ่ายโมงกว่าเกมจะเตะบ่าย 3เราก็ยังไม่ไปก็หาที่นั่งพักคุยกันก่อน รถติดมาก สามแยกตรงนี้นะคะทุกคนก่อนที่จะไปสนามบอลนะคะเป็นทางแยกไปสนามบอลก็จะมีเจ้าหน้าที่ ตำรวจแล้วก็ เจ้าหน้าที่ที่คอย ดูแลความปลอดภัยนะคะให้คนเดินข้ามถนนได้อย่างปลอดภัยนะคะตรงนี้ก็ เป็นแยกสามแยกนะคะทุกคน นี่ทางนี้ก็เดินไประหว่างทางเดินไปที่สนามบอลนะคะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นผับเป็นร้านอาหาร คนก็จะเยอะมากก็จะแออัดนิดนึงนะคะแล้วก็อยู่ติดกับสถานีรถไฟพอดีเลยนะคะก็สะดวกสบายสำหรับแฟนบอลนะคะตรงนี้เป็นสถานีรถไฟนะคะ ส่วนทางนู้นก็จะเป็นทางไป เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งทางด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะทุกคนก็จะมี ทางเข้ากันเยอะ มาก็เข้าแถวซื้อ ฟุตบอลแมตช์นะคะทุกคนตรงนี้เขาขายฟุตบอลแมตช์ที่บ้านกี่ลังแล้วไม่รู้ฟุตบอลแมตช์ ทุกครั้งที่เรามา เราก็จะมาเข้าด้านหน้านี้นะคะทุกคนไม่ได้พาทุกคนไปชม club shop ของเบรนท์ฟอร์ดเลยนะคะเพราะว่าอยู่ค่อนข้างไกลนะคะทุกคนอยู่ด้านหลังนู้นถ้าวันไหนมีเวลาหรืออากาศดีๆเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมนะคะสาเคยทำคลิปพาคนทุกคนไปชมแล้วนะคะแต่ก็เดี๋ยวจะพาไปชมอีกถ้ามีเวลา เราก็มาด้านหน้ากันนะคะทุกคนมาเข้า นี่ก็เป็นด้านในสนามนะด้านในนะคะทุกคนนี่ก็จะมีขายเครื่องดื่มร้อนเย็นนะคะ ชากาแฟอาหารร้อนนะคะอาหารก็จะเป็น พาย ไส้กรอกซอสเซจโร เครื่องดื่มแล้วก็จะมีนี่ทุกคนจอทีวีให้คนมายืนมาดูนะคะแมตช์เกมอะไร ของทีมต่างๆทุกคนก็จะมาเจอกันอยู่ที่ตรงนี้ก่อนนะคะก่อนที่จะเข้าไปในสนามไปดูบอลนะก็จะมาดื่มมาสังสรรค์กันก่อนนะ ตรงนี้ขายเครื่องดื่มนะ ตรงโน้นก็จะมีห้องน้ำอำนวยความสะดวกอยู่ตรงนี้นะคะ เข้าไปข้างในกันเลยนะทุกคนนี่มาดูกันในสนามวันนี้นะคะ
Number 23, Keane Lewis
นี่ให้ทุกคนดู
And 26, Julius Kanak. 28, Ryan Trennett. And number
นักกีฬาทั้งสองทีมก็กำลังซ้อมกันอยู่นะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาแข่งนะทุกคน ก็จะพาทุกคนดู พาทุกคนดูอ่ะ นี่เป็นสนามเบรนท์ฟอร์ดนะคะทุกคนสนาม G-Tech มากับเอเว่นอยู่ข้างล่างนะทุกคน
Well, hopefully you've seen that on the 29th of September we've got our third Brentford women's match here at the Gtech. Harborside take on Clapton Community Women's team.
Just remember, we know how to rattle Ramsdale.
Yeah. That's it.
No.
Also, this Southampton team really have
Go on, Mikel!
Come on! Come on, Brian! Oh! Oh! Oh!
Did you see where that goal came from? I did not see that one. I don't know how bright it was.
เกมเพิ่งเริ่มนะคะทุกคนประมาณ 5 นาที เซาท์แฮมป์ตันเสื้อสีเขียวนะคะ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดก็ขาวแดง home game นะคะทุกคน เตะมุมของเบรนท์ฟอร์ดค่ะตอนนี้
Oh, did he?
โอ้ อ้าว
Great ball, that. Great ball.
เริ่มเกมก็มันนะทุกคน นี่เป็นครั้งแรกของสาที่ได้ดูเบรนท์ฟอร์ดเตะกับเซาท์แฮมป์ตันนะทุกคน
Go on, Kev, get that in.
ฝั่งนี้ก็เป็นประตูของเซาท์แฮมป์ตันนะคะ เอ้ อ้าวเพิ่งแข่งไป2นาที52
Kicking you out. Kept kicking into one into the other thing. It's mad. It weren't straightforward. Oh, I don't know. I hope she did.
ก็เป็นเสียงร้องเพลงเชียร์จากทีมเซาท์แฮมป์ตันนะคะทุกคนก็ทีมเยือนของเรานะคะ
On the girls, go.
ฝั่งทางนี้ก็ผู้ชายคนนี้เขานั่งอยู่ข้างหน้าเรานะทุกคนเขาจะตัวสูงมากๆ เขาก็จะอยู่ตรงนี้ทุกเกมเลย ยกกล้องสูงเกินไปก็ไม่ได้นะทุกคนเกรงใจคนข้างหลังเรา ถ้าซูมมากมันก็จะมองไม่ค่อยชัดนะคะ กล้องมันสั่น ถ้าเราซูมใกล้ๆนะซูมเข้ามาใกล้ๆมันไม่ค่อยเห็นนะทุกคน โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เซาท์แฮมป์ตันได้เตะมุมนะ แฟนบอล ใช่ มีแต่คนสูงๆ
I don't know if it's interesting or not that he's playing Io over there.
Listen, I'm all over that side. Oh, come on, Brentford. Brian, come on. โอ้ยกธงทำไม ใครฟาว <laughs> มองไม่ทันนะทุกคน ผู้ฟาว
Brian was absolutely awful at Liverpool. Oh, was it? He was terrible. Worst I see Brian play, actually. Well, no, Liverpool. No, played at Brian. Just everything let him down last weekend.
ถ้าไปมุมทางนู้นเราจะถ่ายไม่ค่อยชัดนะทุกคน เพราะว่ามันไกล
The boys back at school yet?
บรรยากาศในท้องสนามก็มืดครึ้มมาก
Second year.
ไม่มีแดดเลย
Big boys now.
Come on, Matthias.
There's a pigeon in the pitch.
Bad, to be fair.
Good ball to Charlie.
โอ้
Is that young fella we brought yesterday, is he on the bench, is he, or is he too late to be on the bench?
เบรนท์ฟอร์ดได้เตะมุม เตะมุมใช่ไหมใช่ เตะมุมนะ ไม่ใช่ลูกทุ่ม เตะมุมหรือลูกทุ่มเอาดีๆ
Oh, really? Oh.
จะทุ่มหรือจะเตะ มุม
Only because I wanted to go home.
<laughs>
<laughs> It was a bit of a dull game, really.
ทุ่ม โอ้โอ้เกือบ
Yeah.
บอลหลุด มือผู้รักษา
I really went because it's like I ain't been to that ground before, and it's a nice little setup they got down there, to be fair.
ประตูแล้วทุกคน
Yeah, it's not a million miles away.
Leyton Orient
I know, yeah. Well, we should win that, right?
I love that we all had two of them in the Premier League already. Last part of
I know, yeah, that's right, yeah. For Swansea.
It's a higher level than he's been at now.
Yeah, no, I want him to do well, yeah.
Going back. Put him under. It's going back again.
It's our ball. It's our ball.
Well, that's why Frank has been working saying earlier. Frank, that's obviously why Frank's gone for. So if he's out of the way, then you let Kona develop and Harris can come in and he must be back from injury soon.
He's just come back.
Yeah, Yarmouk.
And yeah, Yarmouk I think Yarmouk is really good.
Yeah, I do.
I think he had a good season as well.
Yeah.
And he can play anywhere now in that midfield.
Yeah.
So
Yeah.
Yarmolyuk, and I think Trevor will get game time.
อ้าว
Yusuf got Carvalho up there.
Yeah.
So I'm sure I see Carvalho across the front three. I know that might sound weird, but we don't really ever play a 10, do we?
So that's I can see him playing wide left with Rico behind him.
Really?
Because Rico then takes it wide and he can come in.
Bombs on. Yeah.
He can come in. But that's the only way I can see that working up there. But we should go to 4-3-3 there. We should have Janelt and Norgaard behind him and not really do that three normally do.
Yeah.
Okay, just you. I just select three tickets, and the price you wouldn't let me pay if I get again.
I know, yeah, I know. Yeah.
The occasion
<laughs>
Fucking hell.
Yeah. I might just phone up and say there's bomb threats every night of the
On the ball.
gig so
โอ
The thing is,
้
Goal kick.
I was looking this morning
โชคไม่ดี โชค ไม่ดีค่ะทุกคน
seeing there's any tickets because you know they take some 3. But our
Got a bit of that here.
site Ticketmaster too. So everything Ticketmaster was down on the
Got to press the ball in here. Go on, put him under.
โอ้โอ้ โอ้
Fucking put him under.
โอ้
Doesn't like it.
Too easy.
โอ้
it's a foul.
One off take it, one off take it.
Is he the fella at Rangers this
Yeah,
yeah,
Rebo.
Rebo.
That's the one we tried to sign from Charlton.
Oh, was it?
โอ้
And he
โอ้
signed for us, but he went to Scotland. He's cut his hair since. <laughs>
And Marco. Oh.
Oh, he's offside anyway.
ฟรีคิกของเบรนท์ฟอร์ดนะทุกคนเมื่อกี้แต่ว่า
Okay.
Blow another whistle.
นักคนเนี้ยเขาชื่ออะไรนะ ลืมชื่อเขาอีกแล้วนักเตะเบรนท์ฟอร์ดกันนะ What his name?
Just doesn't take
Number 11 Brentford. I always forget.
Number 19. Oh, hello, Wissa.
Yeah, วิชาเมื่อกี้วิชาเขาล้ำหน้านะทุกคน
Yoane Wissa. I tell you, we've got to press the ball in now.
อืม โอ้
No! Fuck off!
Fucking idiot. Was that fucking foul? For what?
<laughs> เพื่อนเราข้างหลังนะทุกคน <laughs> โมโหนะ เบรนท์ฟอร์ดฟาว อ้าวฮูก็ yellow card อ้าว เซาแฮมป์ตัน manager นะคะทุกคน
Got a silly
Yellow card.
As well for the same thing.
I was doing something completely different to what he did against Palace.
Who, Sade?
Hey!
Run โอ้
Oh, Ryan's down there. That's all we need, isn't it?
What concerns me about it is that this is it's going to using you. When he's in the field, he opens his body up and he uses his vision and picks up the pass. Here he's staying square, he's not opening anything up.
He's still there.
He's running down the lane and he's already travelling. He's not doing anything else.
Mikey, gonna
เตะมุมของเบรนท์ฟอร์ดนะทุกคนไบรอันเป็นคนเตะ
Go off.
เตะส่งไปแบบนี้นะ อ่าไกลเกิน โอ้ too far. ตอนนี้ก็เริ่มครึ่งหลังแล้วนะคะทุกคน ประตูของเบรนท์ฟอร์ดก็จะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะคะ
Go. Go on, open.
This little fella.
ส่วนประตูของเซาท์แฮมป์ตันก็จะอยู่ฝั่งทางโน้นนะคะทุกคน
Yeah. Most of the range is
Of course it is.
เสียงร้องเพลงเชียร์จากทีมจากแฟนบอลเซาท์แฮมป์ตันนะคะ
Is it? Linesman and he stopped on him.
That's a lovely ball.
He's in.
โอ้
Oh, Jensen, that is.
โอ้เกือบไปแล้ว
You can't be letting those balls in in the first place.
Deserved the goal, that did.
A couple like that.
ผ่านไป 52 นาทีนะคะทุกคนตอนนี้เบรนท์ฟอร์ดก็นำไป 1-0 นะคะ โอ้นกพิราบกินอะไรอยู่ในสนาม
There we go. Brian.
โอ้ รับแม่นมาก แฟนบอลของเซาท์แฮมป์ตันก็ยังส่งเสียงร้องเพลงเชียร์อยู่เลยนะคะทุกคน เสียงดังมาก
That's the ball, though. That's the ball, isn't it?
โอ้
Be very good when he sets.
นักเตะเซาท์แฮมป์ตันได้รับบาดเจ็บนะคะทุกคนก็ได้โอกาสของนักเตะคนอื่นๆนะคะ ทุกคนพักดื่มน้ำกันด้วยนะคะ
Yeah, I like yeah.
Live score. How many team on today? Four.
And this one, five.
Five game today. เกมเริ่มแล้วนะคะทุกคนตอนนี้
Well done, Mads. Well done.
It's David Raya! You're just a shit David Raya!
ตอนนี้เบรนท์ฟอร์ดก็นำไป2-0แล้วนะทุกคน
To be fair, I think I would have scored that one.
I don't know, mate. I'm looking at that Adam Armstrong example. I'm thinking that's probably it.
โอ้โชคดีโชคดีโชคดีมากเขาเตะไม่เข้า โอ้เพิ่งจะได้ประตูที่สองไปเมื่อ1 นาทีที่แล้วนะคะทุกคน
Good. He can come
ถ่ายไม่ทันค่ะเมื่อกี้ตอนที่เบรนท์ฟอร์ดได้ประตูนะคะ
You can come every week now. We're going to beat Man City 15-0. And they played Leeds Festival, they had Reading Festival as well. And that lineup, they had like Foo Fighters on Limp Bizkit, it was fucking mad lineup.
อ้าว
To me, I thought he had two albums in him. And he got away with another one.
88 นาทีแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เบรนท์ฟอร์ดก็ขึ้นนำไป3ประตูต่อ0แล้วนะคะ ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะ ก็มาลุ้นกันว่าจะทดเวลากี่นาทีนะคะ ทุกคนแล้วก็
You see why they
And actually,
ฟรีคิกของเซาท์แฮมป์ตันนะคะ
Just have a clean sheet there, please. No one lying down under the ball there. They normally have one under the ball now.
Angle wise, I think it's alright.
ออกข้างนะคะทุกคนไม่เข้า
No, the Palace goal, you still so still got to be right. So used to quite a bit. You can't get beat like that, and that's a miracle.
Do you give any allowances
Still a big centre. It's not like Rico is really small. You just got
6 นาที โอ้ ทดเวลา 6 นาทีนะคะทุกคน ถือว่าเยอะมาก โอ้ โอ้ มีแต่คนหัวสูงมีแต่คนสูงๆนั่งอยู่ข้างหน้าเรา
Take my sweet time doing it. Yeah. Huh? What's he calling for? Oh,
จบเกมแล้วนะทุกคน จบเกมแล้วนะเบรนท์ฟอร์ดชนะ 3-1 3-0 โอ้ย 3-1 3-1 สถานีรถไฟ มากับเอเว่นไปฝั่งนู้น